ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับวันนี้ก็พามาชมสิ่งนี้ครับ
สิ่งนี้ออกมาสวยงาม
ที่เรียกว่าเห็ดนะอันนี้ผมไม่รู้จักชื่อแต่ตาเนี่ย
ครับ
ตามาให้โชคและตาก็ให้ความรู้ด้วยวันนี้
ครับ
เป็นเห็ดอะไรครับตา
ซีเขมรเกียมหน่อยเกียมหน่อยเกียมกีสุดท้ายเว้ย
เห็ดก้ามปู เหมือนคุณเจนว่าใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ เห็ดก้ามปู
อืมกินได้ใช่ไหมตา
กินได้ครับต้ม
เออวิธีการก็คือยังไงเอ่ยตา
ต้มครับต้มต้ม
ต้มกี่รอบถึงกินได้ตา
วันสองรอบครับมัน
สองรอบรสชาติเขาเป็นไงเคยกินไหมตา
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยอ่านี่เรียกว่าเห็ดก้ามปูนะ
ครับอร่อยครับครับ
นี่ฮะชัวร์ดูลักษณะกันนะตามายืนยันแล้วฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีรอบที่แล้วนะฮะ ก็มียายอืดก็
เอาไปกิน
เอาไปกินแล้วนะคุณเจนเล่าให้ฟังว่าเห็ดลักษณะเดียวกันเพราะว่าอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันตรงนี้ฮะ
ครับมันจะเคยเป็น
แล้วก็กอใหญ่เนี่ย
มันจะเคยเป็นแล้วก็เป็นไปเรื่อยครับ
อ่าเหมือนเขามีเชื้อแล้วเนาะ
ครับมีเชื่อเลย
อ่าเห็ดก้ามปูหรือภาษาเขมรเรียกว่า
เตรียมเตรียมเตรียมครับ
เกียมกระด้าม ใช่ไหม
ใช่
อ่าเนี่ยฮะ
เตรียมเตรียม
กินได้ฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้มั่นใจนะครับว่าเป็นเห็ดที่กินได้ข้อสังเกต สังเกตตรงไหนเอ่ยตาว่าเป็น
อยู่ตรงไหนตา
ตัว อีตัวตัว
สังเกตตรงไหน
นี่ตรงนี้
อ๋อที่โคนต้นเขา
คนต้นครับนี่นะ
อ่าจะเป็นลักษณะไงเอ่ย
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนๆหน่อย
ครับอ้วนหน่อยยิ่งเจอคน
นี่ฮะ หลายดอกเลย
ครับเจอคน
อืม
นี่มันจะถ้ามันจะสมบูรณ์มันจะเป็นอย่างนี้
สมบูรณ์อ้วนใหญ่
อ่า
จะใหญ่มาก
นี่เนี่ย
อันนี้เล็กอันนี้เล็กธรรมดามันใหญ่กว่านี้
อันนี้ดูดูดู นี่ฮะ
อืม
อืมนี่ฮะ
มันเกิดอะไรเถอะ
อ่าฮะ นี่ครับเห็ดก้ามปูครับสามารถนำมาประกอบอาหารทานได้นะครับผม
จะมาตาเป็นกี่บาทแล้วนะ
โอเคครับขอขอบคุณตามากครับ
ตา
ที่ให้ความรู้นะฮะ
ไม่นะรางวัล
แล้วก็มามอบโชคให้กับ ครูเจนด้วยวันนี้
ครับรางวัลเรามีรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งด้วยหรือเปล่า
มีรางวัลที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่งพรุ่งนี้วันที่หนึ่งครับ
อ่านี่ก็ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ เอาโชคพรุ่งนี้ต้องเอาโชคลุ้นโชคพรุ่งนี้
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ
หก เจ็ดอันน่าเจ็ดแบบ แปดเก้า